ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
ก่อนที่จะฟังข่าวต่อไปนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดคุยถึงเรื่องตนเองนิดหนึ่งนะครับ
หืม
เพราะว่ามีคนถามมาเยอะส่งข้อความมาหน้าจอก็ดีนี่นะอ้าวถามมาว่าเอ๊ะผมดูแลสุขภาพร่างกายยังไงด
มีอะไร ว่า ถึงยังลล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 
ี ยังดูดีแข็งแรงอยู่อย่างนั้นนี่นะ
อือหือ
มันก็ต้องดูแลกันตั้งแต่ต้นเหตุเลยนะครับนี่นะง่ายๆก็คือว่าตอนเป็นเด็กเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรกับตัวเองเท่าไหร่หรอกครับนี่นะ
อือหือ อ่าฮะใช่
เพราะว่าอะไรครับไม่ค่อยได้เจ็บไม่ป่วยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเซลล์มันยังแข็งแรง
แข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่ อืม
แต่พอโตอายุมากขึ้นนะครับทุกอย่างมันมันถดถอยหมดครับนี่นะ
อ่าใช่ใช่
โรคภัยไข้เจ็บนี่ครับมันถามหาไปเป็นชุดๆเลยนะ
เออต้องบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครยังไม่อายุเลขห้าขึ้นไปเนี่ยยังไม่รู้ตัวหรอก
เออครับ เออ เออ
เอ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะครับใครก็แล้วแต่ที่อายุเนี่ยนะเริ่มเลขสามเลขสี่คุณนี่นะ
อ อืม
แม้จะยังไม่ป่วยครับควรที่จะดูแลตัวเองได้แล้วนะ
โอ้นี่ใช่เลย
ดีกว่าที่จะไปเสียตังค์ทีหลังไปหาอยู่ซื้อหยุงยามากินนะยุ่ง
อ่า อ่า อ่าใช่เนี่ยได้กับตัวเองเลยแล้วก็บอกเด็กรุ่นหลังๆมาโดยตลอดว่ายังเด็กๆอย่างเงี้ยดูแลตัวเองไว้ก่อนเลยจะได้ไม่ต้องไปลำบากในตอนแก่ใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้ตัวเองดีและอยากจะบอกเลยว่าที่คุณสุวิทย์พูดเนี่ยนะคะเข้าใจเป๊ะๆเลยค่ะเพราะว่าเขาเคยบอกแดงมาแล้วเขาหมายถึงก็คือว่าแอปโซค่ะที่เป็นเคล็ดลับการดูแลสุขภาพใช่ไหมล่ะนี่จะเป็นคนแนะนำให้แดงกินด้วยนะคะ
อืมครับ อ่า ครับ เออ เออ ครับเออเออ อ่า ครับ อ่าอ่า เออครับ เออ ใช่แล้วนะครับนี่นะ เอฟโซนหนึ่งนี่ถ้าอ่าครับ
อ่าอธิบายแทนได้เลยนะคะว่าในแอปโซหนึ่งชุดเนี่ยมีแอปโซหนึ่งทานตอนเช้าและแอปโซสองทานก่อนนอน
อ่า อืม
และถ้าเกิดว่าทานคู่กันเนี่ยนะคะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าตอนเราหลับเนี่ยเราก็ต้องซ่อมก็ต้องฟื้นฟูใช่ไหมแต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะคะทำงานทำการมันก็ต้องคอยเสริมเข้าไปคอยดูแลกันตลอดทั้งวันด้วย
เออครับ ยังไงอ่ะ เอ อใช่แล้วเอฟโซหนึ่งนะครับนี่ตอนเช้าเป็นกรุ๊ปวิตามินเหมาะกับร่างกายช่วงระหว่างวัน
ค่ะ
ดูแลระบบลำไส้ให้พลังงานเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่สำคัญก็คือว่าสารอาหารเนี่ยจะส่งตรงเข้าสู่ร่างกายทันทีด้วยทานแล้วว้าวครับนี่นะรู้สึกได้เลยล่ะคุณอืม
อืม อ่าใช่ค่ะในเมื่อมีแอปโซหนึ่งทานตอนเช้าแล้วก็เลยมีแอปโซสองด้วยเช่นเดียวกันนะคะแอปโซสองนั้นทานก่อนนอนค่ะเขาเป็นแร่ธาตุนะคะช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายตอนที่เราหลับค่ะก็จะช่วยให้หลับลึกขึ้นนะคะแต่ขอบอกก่อนเลยนะว่าไม่ใช่ยานอนหลับนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่ามันจะทำให้เป็นอันตรายแต่ขอบอกว่าถ้ายิ่งเป็นใบทองเนี่ยจะยิ่งช่วยได้มากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเขาเป็นสารอาหารแร่ธาตุล้วนๆเลยค่ะ
อ่า อืม อ๋อ ส่วนประกอบเขาเนี่ยครับนำเข้ามาจากต่างประเทศ เป็นผักผลไม้ไม่มีสารตกค้างมีวิตามินแร่ธาตุกว่า
อืม อืม
สี่สิบ ชนิดครับมีทีมผู้เชี่ยวชาญดูแลโดยตรงด้วยออกแบบให้เหมาะสมกับร่างกายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอบโจทย์มากครับเพราะว่าปกติแล้วถ้าจะกินวิตามิน
อ่า
สี่สิบ อย่างเนี้ยมันต้องซื้อ สิบ สี่สิบ กระปุกใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ในแอปโซ มันอัดแน่นมาอยู่ในตัวเดียวกันเลยอ่ะ
อืมค่ะที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะสำคัญที่สุดเลยก็คือว่า
อืม ครับ
ABSO เนี่ยเขาได้รับรางวัลการันตีทั้งจากในแล้วก็ต่างประเทศนะแล้วแถมดื่มสะดวกดื่มง่ายมากค่ะแค่เช้าหนึ่งแก้วก่อนนอนหนึ่งแก้วค่ะตัวเองก็ดื่มติดต่อกันมาประมาณห้าหก
อ่า อืม
เดือนแล้วนะคะต้องบอกว่าดื่มได้ทุกวัยบอกเลยว่าเห็นผลดีมากนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจให้แอปโซดูแลสุขภาพในวันนี้นะคะต้องบอกว่าพิเศษจริงๆค่ะโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้จากปกติราคา
ครับ เออ อืม ครับ
หกพันห้าร้อย บาท สามสิบ ท่านแรกจะเหลือเพียงชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่พอนะคะอยู่ในมือคุณสุวิทย์ในตอนนี้ค่ะจะแถมฟรีอีกแก้วปั่นพรีเมียมหนึ่งใบอ่าดูกันให้เห็นเห็นเลยนะคะอ่าเป็นแก้วปั่นพรีเมียมหนึ่งใบนะคะโอ้ใสสวยมากนะคะ
เออ ครับเออนี่นะ โอ้ ปั่นอะไรก็ได้ <laughs> นี่ครับ นี่นะคุณนี่นะเติมถ่านเข้าไปนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะพอเติมถ่านเข้าไปตรงนี้ไปปั๊บไปนะครับพอกดไปปั๊บมันก็ปั่นทันทีคุณจะไปปั่นแอปโซคุ้ณจะไปปั่นผลไม้ได้หมดนี่นะ
อ่า เออ อ่า มันจะเป็นไฟ โอ โอ้ นะเหมาะสมมากเลยแอปโซหนึ่งเซตเนี่ยนะคะก็มีหกสิบซองด้วยกันแอปโซหนึ่ง
เออเปิด นี่
สามสิบซองสำหรับตอนเช้าและแอปโซสองอีกสามสิบซองสำหรับก่อนนอนเท่านั้นโทรกันเลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสองสามห้าหรือที่แอดไลน์
อืม
แอท ABSO Thailand ก็สามารถที่จะโทรกันได้นะคะสามสิบสายแรกจะพิเศษจริงๆเลยค่ะ
อืมครับ เอ อเอาของดีๆนะครับก็บอกกล่าวกันไป
ค่ะ
ดูข่าวต่อไปก็เป็นข่าวไม่ดีนะครับ